เหมือนที่หลายคนบอกนะครับไม่เพียงแต่พื้นที่กรุงเทพมหานครต่างจังหวัดก็มีบ่อนเหมือนกัน
ค่ะ
ตำรวจนะครับไปจับมาแล้วเป็นตำรวจที่บุรีรัมย์นะครับบุกไปทลายแหล่งบ่อนการพนันนี่แหละครับที่บ้านเป็นบ้านของอดีตภรรยานายเนวินชิดชอบนะครับที่สำคัญอยู่ห่างจากสถานีตำรวจบ้านด่านไม่ถึง1
ค่ะ
กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ค่ะโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจจังหวัดบุรีรัมย์กว่า 20 นายนะคะเข้าไปบุกตรวจค้นบ้านเลขที่
ครับ
129 หมู่ที่ 19 บ้านหนองว่าตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโดยนางพิมลพัฒน์มณีรำอายุ 50 ปีหรือว่าชื่อเดิมก็คือนางสมบัติชิดชอบอดีตภรรยาของนายเนวินชิดชอบรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็เปิดเป็นบ่อนพนันไพ่ตุ๋ยนะคะ
ครับ เหมือนที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบ้านด่านและก็สภ.บ้านด่านไม่ถึง1
ค่ะ
กิโลเมตรผลปรากฏไม่มีใครเห็นนะ
ค่ะ
แปลกเหมือนกันนะฮะตำรวจจับกลุ่มนักพนันได้30คนชาย7หญิง23เงินสด640ค่าตงด้วย740บาทไพ่3 สำรับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมากมายทีเดียวการจับกลุ่มครั้งนี้เขาบอกมีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีการลักลอบเปิดเล่นการพนันมานานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ